ยินดีต้อนรับสู่ฐานข้อมูลของ Kaiju Friend สัตว์ประหลาดที่ตรวจพบในวันนี้คือเจ้านี่ สัตว์ประหลาดปักษาอวกาศอาริเกรา อาริเกราปรากฏตัวครั้งแรกในซีรีส์ ultraman เมบิอุส มันคือสัตว์ประหลาดอวกาศซึ่งคาดกันว่าน่าจะบินลงมายังโลกโดยการชักนำของคลื่นมิติเวลาปริศนาจากอวกาศ ความสูงสูงสุดราว ห้าสิบห้า เมตร น้ำหนักสูงสุดถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ตัน อาริเกราเป็นสัตว์ประหลาดที่เอกลักษณ์อยู่ตรงใบหน้าที่ดูชั่วร้ายของมันที่ไร้ซึ่งดวงตาและรูประหลาดสองช่องตรงต้นคออาริเกราจะรับสัมผัสได้ด้วยคลื่นเสียงอัลตราโซนิกแทนประสาทในการมองเห็นเหมือนค้างคาวหรือปลาหมึก ถึงแม้จะดูว่ามันมีรูปร่างที่ใหญ่โตแต่มันก็สามารถบินได้ด้วยความเร็วที่เหนือกว่าเครื่องบินรบและสามารถเปลี่ยนทิศทางหรือเพิ่มความเร็วได้ดังใจ อีกทั้งปีกอันแหลมคมของมันยังสามารถใช้เป็นอาวุธได้อีกด้วยเมื่ออยู่บนโลกมันสามารถเคลื่อนไหวได้ทั้งในอากาศและทะเล ความสามารถที่อาริเกราสามารถทำได้คือ บินหรือ flight สามารถบินผ่านอากาศได้ด้วยความเร็วสูงมาก ความเร็วของมันเหนือกว่ายานรบของหน่วยพิทักษ์โลกซะอีก ว่ายน้ำหรือ Adept Swimmer อาริเกราสามารถว่ายน้ำใต้น้ำได้อย่างรวดเร็ว คลื่นตรวจจับหรือ Echolocation เนื่องจากมันไม่มีดวงตาอาริเกราจึงสามารถใช้คลื่นความถี่ที่มนุษย์ไม่สามารถตรวจจับได้ในการเดินทาง ซึ่งแผ่ออกมาจากอวัยวะชีพจรที่ไหล่ของมัน พลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าหรือ Electromagnetic Light Esper สามารถปล่อยลูกบอลพลังงานอันทรงพลังจากอวัยวะชีพจรบนไหล่และปลายหางได้ ลูกบอลนี้สามารถยิงได้อย่างต่อเนื่อง ปีกคมหรือ Wing Arm ปีกของมันไม่ได้มีไว้บินอย่างเดียวแต่ทำหน้าที่เป็นอาวุธแหลมในการฟาดตัดหรือแทงเมื่อเข้าใกล้ศัตรู หากทางเราตรวจพบข้อมูลของสัตว์ประหลาดตัวไหนอีก ทางเราจะรีบแจ้งให้คุณทราบโดยเร็วที่สุดโปรดติดตาม